สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ มาเซียวเถาดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อห้าปีก่อนลักษณะที่มีเสน่ห์ของเธอมีความลึกลับที่เยือกเย็นเป็นพิเศษซึ่งมาจากความมืดในขณะที่รูปร่างของเธอดูเกินจริงและเย้ายวนมากขึ้น สถานะของหมาเสี่ยวเถานั้นเหนือกว่าผู้อาวุโสสองคนซึ่งเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ พระนางพระนางเธอถูกเรียกว่าพระนางเช่นเดียวกับอาจารย์เสี่ยวหยาเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ทั้งสองไม่มีคำพูดใดๆขณะที่พวกเขาจ้องมองกันและการเย่กูยี่งงงวยขณะที่เธอฟังจากด้านหนึ่ง มาเสี่ยวเถา คือใคร หัวอยู่เฮ้า อธิบายให้กระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอเป็นรุ่นพี่ของเราและเธอก็จบการศึกษาจากโรงเรียนสื่อไรเคอร์ด้วยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอมีปัญหาและเธอก็ถูกจับโดยวิญญาจารย์ชั่วร้ายเธอดูสับสนและไม่ได้อยู่ในสภาวะจิตใจที่ถูกต้องในขณะนี้และเธอก็กลายเป็นพระนางของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เย่กูยี่ไม่มีความประทับใจที่ดีต่อวิญญาจารย์ชั่วร้ายเธอขมวดคิ้วและถามว่าเธอแข็งแกร่งแค่ไหนหัวอยู่เฮ้าสูดหายใจเข้าลึกๆเขาได้ทำการตัดสินเบื้องต้นจากความแข็งแกร่งที่มาเสี่ยวเถาได้แสดงไว้เมื่อกี้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอคือนกฟีนิกซ์เพลิงและเธอได้รับการสืบเชื้อสายมาจากเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์รุ่นแรก วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอดูเหมือนจะกลายพันธุ์เป็นนกฟีนิกซ์เพลิงด้านมืดอย่างสมบูรณ์แล้ว เจ้าสามารถจินตนาการได้ว่าเป็นธาตุไฟขั้นสูงที่มีธาตุของความมืดในแง่ของธาตุเราสองคนต้องร่วมมือกันเพื่อมีโอกาสยับยั้งเธอแต่ถ้าว่าเธอเกือบจะมีวงแหวนวิญญาณแปดวงหากความรู้สึกของข้าถูกต้องพลังวิญญาณของพี่สาวข้าเพิ่มขึ้นเพียงพอสำหรับเธอที่จะมีวงแหวนวิญญาณแปดวงแต่เธอยังไม่ใช่วิญญาณพรหมยุทธ์เย่กูยี่สูดลมหายใจเย็นๆขณะที่เธอได้ยินคำพูดของหัวอยู่เฮ้าเธอไม่ได้เสียเวลาอยู่ที่สำนักถังและตอนนี้เธอรู้เรื่องวิญญาจารย์มากขึ้นแล้ว แปดวงวิญญาณพรหมยุทธ์ที่มีธาตุไฟขั้นสูงแข็งแกร่งมากแค่ไหน สิ่งนี้น่าจะน่ากลัวกว่าวิญญาจารย์ทั่วไปที่เพิ่งกลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์นอกจากนี้เธอยังใช้ธาตุแห่งความมืดอีกด้วย ซูชานชี่หัวเราะและพูดว่า ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเธอจะกลายเป็นพระนางได้อย่างไร ในการแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงก่อนหน้านี้เสี่ยวเถาเป็นหัวหน้าทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์และวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอก็กลายพันธุ์เพราะเธอปลดปล่อยพลังมากเกินไป ในระหว่างรอบสุดท้ายของการแข่งขันในที่สุดเธอก็ถูกลักพาตัวไปโดยโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนี้เรามีปัญหาแล้วเพราะเธอไม่ได้แค่ทรงพลังเราไม่สามารถฆ่าเธอได้ดังนั้นเราจึงแพ้การต่อสู้ครั้งนี้ในแง่ของจิตวิทยา หัวอยู่ห้าวใส่หัวเบาๆและพูดว่า นั่นอาจไม่เป็นความจริงพี่สาวเสี่ยวเถาดูเหมือนจะไม่ได้สูญเสียความคิดของเธออย่างสมบูรณ์เหมือนที่อาจารย์เสี่ยวหยาเป็นธาตุไฟขั้นสูงของเธอโหดร้ายและรุนแรงเกินไป แม้แต่วิญญาจารย์ชั่วร้ายก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้ทั้งหมด ข้าทดสอบเธอก่อนหน้านี้และดูเหมือนเธอจะตอบสนองต่อเสียงของข้า ถ้าข้าสามารถแยกเธอออกจากภวังค์ของเธอได้ภารกิจของเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงมากขึ้น ไม่มันอันตรายเกินไป ซูชานชีพึมพำหัวอยู่เห้าหัวเราะอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าต้องพยายามไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหนตอนนี้เธอกำลังมาที่นี่แล้วท่านสองคนออกไปเดี๋ยวนี้สภาพจิตใจของเธอยังคงสับสนเล็กน้อยไม่ต้องห่วงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถเอาชนะเธอได้แต่ข้ารู้วิธีที่จะหลบหนี ใช่หมาเสี่ยวเถากำลังมาที่นี่ หมาเสี่ยวเถายืนอยู่ด้านนอกของถนนโรงแรมเธอยังคงสวมชุดยาวสีแดงเข้มของเธอและยืนนิ่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้วและไม่มีใครแม้แต่คนเดียวบนถนนเธอกำลังรออย่างเงียบๆราวกับว่าเธอเป็นราชินีแห่งราตรีอันมืดมิดเธอล็อกจิตวิญญาณของหัวอยู่เห้าก่อนหน้านี้ด้วยพลังทางวิญญาณของเธอ หัวอยู่เห้ารู้สึกว่ามีจิตวิญญาณของหมาเสี่ยวเถาติดอยู่กับร่างอวตารของเขาเมื่อเขาหลบหนีความคิดผุดขึ้นในใจของเขาราวกับสายฟ้าเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นและเขาก็ตัดสินใจโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ประจำการกองกำลังในเมืองรุ่งอรุณมากกว่าที่เขาคาดการไว้ถ้าเขาไม่สามารถเจาะทะลุผ่านมาเสี่ยวเถาภารกิจของพวกเขาจะมีโอกาสน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะประสบความสำเร็จท้ายที่สุดพวกเขาต้องช่วยคนหลายร้อยคนหลบหนีเขามีความมั่นใจที่จะพังกุญแจและพันธนาการแต่การได้รับระยะห่างที่เพียงพออย่างปลอดภัยนั้นยากเกินไป หัวเหยวเฮากระโจนผ่านหน้าต่างและลงไปที่ถนนด้านนอกอย่างเงียบๆ เขาจ้องไปที่หมาเสี่ยวเถาตรงข้ามเขา และดวงตาของเขาก็ค่อยๆตื่นเต้นและหลงไหล ภาพผุดขึ้นในความทรงจำ เขากลับมาที่ชายฝั่งทะเลสาบเทพสมุทรและหมาเสี่ยวเถาเกือบจะฆ่าพวกเขา เพราะเธอเสียสติไปแล้ว เขารู้สึกเหมือนได้กลับมาอยู่ในทะเลสาบน้ำแข็งอีกครั้ง เมื่อพลังวิญญาณของเขามีปฏิสัมพันธ์กับพลังวิญญาณของหมาเสี่ยวเถา หมาเสี่ยวเถาเป็นพี่สาวอารมณ์ร้อนของเขา แต่เธอเป็นห่วงเขาเสมอ และเธอก็ห่วงใยเขาเสมอ เขารู้สึกถึงความรักและเครือญาติมากมายจากหมาเสี่ยวเถา และมันมีเสน่ห์ที่อ่อนโยน เมื่อกลับเข้าไปในห้อง เย่กูยี่ต้องการตามหัวอยู่เห้าออกไปข้างนอก แต่ซูชานชิคว้าแขนของเธอไว้ ไปกันเถอะ แต่เธอเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่มีธาตุไฟขั้นสูง เธอยังเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ด้วย อยู่เห้าจะทำอย่างไร ซูชานชิลดเสียงของเขาและพูดว่า เชื่อเขา เราไม่สามารถช่วยเขาที่นี่ และเราจะดึงดูดศัตรูให้มากขึ้นเท่านั้น ไปกันเถอะ เขาลากเย่กูยี่อย่างแรงในขณะที่เขาพูด และพวกเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศ และกระโดดผ่านหน้าต่างอื่นที่อยู่อีกด้านหนึ่งก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไปในท้องฟ้ายามค่ำคืนในชั่วพริบตา ข้าเคยรู้จักเจ้าไหม เสียงของหมาเสี่ยวเถาฟังดูแหบเล็กน้อย ท่ามกลางความหนาวเย็นของเธอ ในขณะที่เสียงของเธอก็น่าฟังมากกว่าเมื่อก่อน หัวอยู่เฮาตอบว่ารู้จักแน่นอน เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ ขณะที่เขาระงับอารมณ์ความรู้สึกของเขาอย่างแรงในเวลาเดียวกัน เจ้าคือใคร เส้นด้ายแห่งการต่อสู้วูบวาบอยู่ในดวงตาของหมาเสี่ยวเถา อารมณ์ของเธอค่อนข้างสับสนตั้งแต่เธอสัมผัสได้ถึงเสียงร้องของหัวเยียวเฮาในน้ำ และภาพที่พร่ามัวแวบขึ้นมาในใจของเธอ เธอรู้สึกราวกับว่าสิ่งที่สำคัญมากกำลังจะเกิดขึ้น หรือเคยเกิดขึ้นมาก่อน ข้าคือหัวอยู่เฮาน้องชายของท่าน หัวอยู่เฮาถอดเครื่องสำอางออกในขณะที่เขาพูด และเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเขา มาเซียวเทาพูดขึ้นว่า หัวอยู่เฮางั้นเหรอ ชื่อนี้ฟังดูคุ้นเคย คือใครกันแน่ ดวงตาของหมาเสี่ยวเถาเริ่มสับสนและงงงวยมากขึ้น หัวอยู่เฮาค่อยๆก้าวเข้าหาหมาเสี่ยวเถา เขาเดินช้ามากแต่ทุกย่างก้าวก็มั่นคงมาก เขาเฝ้าดูเปลวไฟสีแดงเข้มที่เคลื่อนไหวอยู่ในดวงตาของหมาเสี่ยวเถาตลอดเวลานี้ พี่สาว ข้าชื่ออยู่เฮา ท่านยังจำข้าได้ไหม เราพบกันครั้งแรกที่ชายฝั่งของทะเลสาบเทพสมุทรบนทะเลสาบเทพสมุทรของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ท่านสูญเสียการควบคุมตัวเองเพราะไฟชั่วร้ายในตอนนั้น และท่านก็เกือบจะฆ่าข้าและตงเอ๋อ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าครอบครองธาตุน้ำแข็งขั้นสูงและข้าได้ระงับไฟชั่วร้ายภายในร่างกายของท่านมาหลายครั้งท่านปฏิบัติกับข้าราวกับว่าท่านเป็นพี่สาวของข้าท่านรักข้าและดูแลข้าเราเข้าร่วมการแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงด้วยกันและในที่สุดเราก็ได้แชมป์และปกป้องเกียรติของโรงเรียนซือไลเคอร์ ท่านคือหัวหน้าทีมของเราและท่านเป็นคนเดียวที่นำเราไปสู่ความรุ่งโรจน์สูงสุดของเรา หัวอยู่เฮ้า โรงเรียนซือไลเคอร์ มาเซียวเทาดูเหมือนจะจำบางสิ่งได้ ทันใดนั้นเธอก้าวออกไปและปรากฏตัวต่อหน้าหัวอยู่เฮ้าทันทีเธอจับไหล่ของหัวอยู่เฮ้าด้วยมือเดียว หัวอยู่เฮ้าไม่ได้หลบเลี่ยงและเขาก็ไม่ได้ใช้ความสามารถใดๆของเขาเลยเขาปล่อยให้เธอจับเขาตามที่เธอต้องการและคลื่นความร้อนที่แผดเผาจากฝ่ามือของหมาเสี่ยวเถาก็ไหลเข้ามาหาเขา หัวอยู่เฮ้าสามารถเห็นเปลวไฟสีแดงเข้มขึ้นจากมือขวาของเธอและเสื้อผ้าบนไหล่ของเขาถูกไฟไหม้ทันทีจนกลายเป็นเถ้าถ่าน สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือผิวของหัวอยู่เฮ้าเริ่มไหม้และครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขากลายเป็นสีแดงเข้มในเวลาต่อมา ร่างกายของหัวอยู่เฮ้าตอบสนองตามสัญชาตญาณในขณะนี้ แสงสีเขียวพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและโครงร่างของโครงกระดูกของเขาสามารถมองเห็นได้ในขณะที่แสงสีเขียวยังคงกระพริบอยู่ต่อมาความหนาวเย็นรุนแรงก็ปะทุออกมาและปะทะกับคลื่นความร้อนที่แผดเผานั้น ร่างกายของหัวอยู่เฮ้าและมาเสี่ยวเถาเปล่งประกายในเวลาเดียวกันร่างหนึ่งกระพริบด้วยแสงสีเขียวที่ส่องประกายด้วยสีน้ำเงินเข้มน้ำแข็งจางๆในขณะที่อีกร่างเป็นละลอกด้วยแสงสีแดงเข้ม อากาศรอบตัวเธอเริ่มที่จะบิดเบี้ยวจากความร้อนทั้งหมดนั้น ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงและธาตุไฟขั้นสูงสองแขนขาที่ยิ่งใหญ่และสองประเภทพลังวิญญาณที่น่าเกรงขามซึ่งตรงกันข้ามการต่อสู้กันเองบนไหล่ของหัวอยู่เฮา มาเซียวเถามีการฝึกฝนที่แข็งแกร่งกว่าหัวอยู่เฮา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างธาตุไฟขั้นสูงของเธอไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ลึกกว่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายของหัวอยู่เฮา กระดูกวิญญาณลำตัวของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกได้ขยายความแข็งแกร่งของธาตุหัวอยู่เฮาและเขาได้ล้อมรวมส่วนหนึ่งของพลังต้นกำเนิดของจักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็งซึ่งทำให้เขาได้เพิ่มธาตุน้ำแข็งขั้นสูงอีกระดับหนึ่งพลังธาตุของหัวอยู่เฮายังคงแซงหน้ามาเสี่ยวเถา ไม่ว่าอย่างไรก็ตามธาตุไฟขั้นสูงของหมาเสี่ยวเถานั้นไม่บริสุทธิ์เพียงพอเพราะมันมีธาตุของความมืดด้วย แต่หัวอยู่เฮายังคงสะดุ้งด้วยความเจ็บปวด การแข่งขันระหว่างสองแขนขานี้ยังคงเกิดขึ้นในร่างกายของเขาและมาเสี่ยวเถาก็ต้องตบเขาด้วยฝ่ามือถ้าเธอต้องการจะฆ่าเขา หวยอยู่เฮาสามารถหลุดพ้นจากเงื้อมือของเธอได้แต่เขาจะต้องใช้พลังมากและเขาไม่ได้เคลื่อนไหวเพราะเขาไม่ต้องการที่จะละทิ้งโอกาสนี้เขาชัดเจนมากว่าเขามีโอกาสที่จะฟื้นสติเธอเมื่ออารมณ์ของเธอยังคงคงที่และเขาจะไม่มีโอกาสเลยเมื่ออารมณ์ของเธอสับสนและไม่เปลี่ยนระเบียบอีกครั้ง ดวงตามันวาวของหัวอยู่เฮาเต็มไปด้วยความหลงใหลและอารมณ์และเขาต้านทานความเจ็บปวดที่ไหล่ของเขาด้วยความยากลำบากอย่างมากในขณะที่เขาร้องออกมาเบาๆว่า พี่สาวพี่สาว มือของหมาเสี่ยวเถาที่จับเขาก็แข็งทื่อเมื่อเธอรู้สึกว่าธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาต่อสู้กับเธอและเธอก็จ้องไปที่หัวอยู่เฮาจากระยะไกล แสงที่อยู่ตรงกลางรอบตัวของพวกเขานั้นบิดเบี้ยวเครื่องมือวิญญาณสอดแนมจากที่สูงบนท้องฟ้ามองไม่เห็นอะไรเลย เหตุผลก็เพราะว่าทั้งพื้นที่นี้อยู่ภายในการแทรกแซงและการเลียนแบบทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา ทักษะวิญญาณล้านปีอันทรงพลังสองทักษะถูกใช้ร่วมกันและหากไม่มีเครื่องตรวจจับวิญญาณความร้อนอยู่ใกล้ที่นี่ที่พวกเขาอยู่ก็ไม่มีอะไรที่สามารถตรวจจับได้นอกจากนี้แม้ว่าจะมีเครื่องตรวจจับความร้อนอยู่ใกล้ๆการแข่งขันระหว่างธาตุน้ำแข็งขั้นสูงและธาตุไฟขั้นสูงที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาหมายความว่าจะใช้เวลาไม่เกินสามวินาทีก่อนที่เครื่องมือตรวจจับความร้อนเหล่านี้จะระเบิด พี่สาวหัวอยู่เฮายังคงเรียกเธอมาเสี่ยวเถาพูดขึ้นว่า เจ้าคืออยู่เฮา ในที่สุดความรู้สึกตัวก็ปรากฏขึ้นภายในเปลวไฟที่เคลื่อนไหวและร่ายรำในดวงตาของหมาเสี่ยวเถา ใช่ข้าเองอยู่เฮา หัวอยู่เฮาร้องออกมาเบาๆหมาเสี่ยวเถาพูดขึ้นอีกครั้งว่า ไม่เจ้าคือศัตรูของข้า เปลวไฟสีแดงเข้มในดวงตาของหมาเสี่ยวเถาแข็งแกร่งขึ้นและเธอใช้ความแข็งแกร่งอีกครั้งด้วยมือที่ยังคงจับไหล่ของหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮากัดฟันของเขาและเขาก็เรียกออกมาอีกครั้งด้วยเสียงแหบว่า พี่สาว มือของหมาเสี่ยวเถาคลายขึ้นเล็กน้อยผิวหนังบนไหล่ของหัวอยู่เฮาลอกออกเผยให้เห็นเส้นเอ็นและเนื้อด้านล่างของเขา ชีวิตทองคำของหัวอยู่เฮามอบพลังงานชีวิตมหาศาลให้กับเขาแต่แม้แต่ชีวิตทองคำของเขาก็ไม่สามารถช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อของเขาได้ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างธาตุน้ำแข็งขั้นสูงและธาตุไฟขั้นสูงเลือดสดระเหยอย่างต่อเนื่องเมื่อพลังงานชีวิตของหัวเยาเฮาซึมซับออกไป น้ำตาเรียบรีในดวงตาที่เป็นประกายของหัวเยาเฮาเขาพูดขึ้นว่าพี่สาวรู้ไหมว่าข้าคิดถึงท่านตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าไม่มีครอบครัวและข้าก็ปฏิบัติต่อท่านเหมือนพี่สาวของข้า ข้าทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดมานานแสนนานหลังจากที่ท่านหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในที่สุดข้าก็ได้พบท่านพี่สาวอย่าทิ้งข้าไปอีกเข้าใจไหม เขาก้าวไปข้างหน้าในขณะที่เขาพูดขณะที่เขาเอื้อมมือขวาไปจับเอวของหมาเสี่ยวเถา หมาเสี่ยวเถายกมือซ้ายขึ้นทันทีและตัดไปที่คอของหัวอยู่เฮา ในขณะนั้นดวงตาที่แวววับของหัวอยู่เฮาก็ลุกเป็นไฟ ในขณะที่เขาตะโกนสุดเสียงว่า พี่สาว มือซ้ายของหมาเสี่ยวเถาหยุดห่างจากคอของหัวอยู่เฮาครึ่งฟุตแบบนั้นธาตุไฟขั้นสูงยังคงเผาไหม้ในขณะที่แสงของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงกระเพื่อมอย่างต่อเนื่องจากร่างกายของหัวอยู่เฮา เขาใช้โอกาสนี้และในที่สุดมือขวาของเขาก็โอบรอบเอวของหมาเสี่ยวเถาขณะที่เขากอดร่างกายที่พัฒนาอย่างดีของเธอไว้แน่นอะไรนะหมาเสี่ยวเถาบ่นเบาๆขณะที่มือที่ยึดไหล่หัวอยู่เฮาอย่างแน่นหนาผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยธาตุไฟขั้นสูงของหมาเสี่ยวเถาและธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของหัวอยู่เฮาชนกันอีกครั้ง แล้วร่างกายของทั้งคู่ก็สั่นสะเทือนอย่างเจ็บปวดราวกับว่าพวกเขาถูกไฟฟ้าช็อต หัวอยู่เฮาไม่สามารถยกแขนซ้ายได้อีกต่อไป เนื่องจากไหล่ของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เอ็นและหลอดเลือดของเขาเสียหายแต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับเขาสิ่งที่สำคัญคือในที่สุดเขาก็ได้ทำตามขั้นตอนที่สำคัญที่สุดพี่สาวตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วข้าคือหัวอยู่เฮาและท่านคือหมาเสี่ยวเถาเราทั้งคู่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์และท่านเป็นพี่สาวของข้าพี่สาวของข้าพี่สาวพี่สาว เขาร้องเรียกหมาเสี่ยวเถาซ้ำแล้วซ้ำเล่าและใช้กำลังอย่างต่อเนื่องผ่านแขนที่โอบรอบเอวของเธอ รูปแบบของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกค่อยๆส่องประกายบนหลังของหัวอยู่เฮา ขณะที่เขาเริ่มเสริมธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขา ความหนาวเย็นที่รุนแรงออกมาจากร่างกายของเขาได้กลายเป็นเส้นบางๆนับไม่ถ้วนที่ต่อสู้กับธาตุไฟขั้นสูงของหมาเสี่ยวเถาแต่ท่ามกลางการแข่งขันสุดขั้วนี้วงแหวนวิญญาณสีเทาสองแสงอยู่ใต้เท้าของหัวอยู่เฮาและดูดซับพลังแห่งความมืดภายในธาตุไฟขั้นสูงของหมาเสี่ยวเถาอย่างเงียบๆหัวอยู่เฮาไม่ใช่วิญญาจารย์ที่อ่อนแอและตัวเล็กอีกต่อไปเหมือนที่เข้าร่วมในการแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงกับหมาเสี่ยวเถาในตอนนั้น พลังวิญญาณของเขาในตอนนี้ถึงระดับหกสิบและเขาแค่ต้องการวงแหวนวิญญาณอีกอันก่อนที่เขาจะกลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณเขาอาจจะไปถึงระดับที่สูงขึ้นไปอีก หัวอยู่เฮาดูดซับพลังงานต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงอย่างสมบูรณ์ที่จักรพรรดินีหิมะได้ใส่เข้าไปในร่างกายของเขาเมื่อนานมาแล้วและพลังวิญญาณของเขาก็บริสุทธิ์มากจนแม้แต่ซูชันซิซึ่งใกล้ถึงระดับเจ็ดสิบก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ หัวอยู่เฮ้าสามารถเอาชนะและสังหารวิญญาจารย์ชั่วร้ายประเภทพลังจิตวิญญาณระดับวิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวนได้ นอกจากพลังของทักษะขั้นสูงสุดทั้งสามของเขาแล้วการฝึกฝนส่วนตัวของเขายังเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับความสำเร็จนี้ความจริงก็คือว่าหัวอยู่เฮ้าเกือบจะได้รับวงแหวนวิญญาณอีกสองวงแทนที่จะเป็นเพียงวงเดียวรากฐานของพลังวิญญาณของเขาใกล้ถึงระดับเจ็ดสิบเนื่องจากของขวัญที่จักรพรรดินีหิมะมอบให้เขาเมื่อนานมาแล้วพลังวิญญาณที่น่าเกรงขามซึ่งทำให้เขาเจ็บปวดและเจ็บปวดอย่างไม่น่าเชื่อพลังวิญญาณนี้อยู่ที่นั่นเสมอและเมื่อช่วงเวลาที่ยากลำบากสิ้นสุดลงช่วงเวลาดีๆก็เริ่มขึ้นนอกจากนี้ยังหมายความว่าหัวอยู่เฮ้ามีโอกาสที่จะกลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณโดยตรงหากเขาสามารถหาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมได้และเป็นเหตุผลเดียวกันว่าทำไมเขาถึงมีความแข็งแกร่งที่จะต่อต้านหมาเสี่ยวเถา ทั้งๆที่เขาอยู่ในอันดับที่หกสิบเท่านั้นแต่ความอดทนและความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณของเขานั้นใกล้เคียงกับระดับเจ็ดสิบในขณะที่ธาตุของเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเธอ หัวอยู่เฮ้าจะได้รับพิจารณาว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจในโลกของวิญญาจารย์ในปัจจุบันหรือให้มากกว่านั้นคือบุคคลที่มีอำนาจเสมือนเขามีความมั่นใจอยู่แล้วที่จะต่อต้านพี่สาวของเขาแบบเผชิญหน้าในขณะที่การควบคุมที่แข็งแกร่งของเขาเหนือพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของรากฐานและความมั่นคงของเขาด้วยในขณะนี้เขาใช้ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงเพื่อสนับสนุนพลังทางจิตวิญญาณของเขาในความพยายามที่จะปลุกมาเสี่ยวเถาและเขาก็ทำให้พลังแห่งความมืดภายในร่างกายของเธออ่อนแอลงเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ